สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุขโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันยศราบหาไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็ได้พบเจอญาติโยม ในการธรรมะ การสนธยายธรรม การบรรยายธรรม หรือการนำธรรมะ ได้มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับชมรับฟังนั้น จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้ท่านทั้งหลายได้มีมุมมอง ได้มีคติ หรือได้รับประสบการณ์ จากการที่อาตมาได้สัมผัสเหตุการณ์จริงในธรรมปฏิบัติ หรือธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของครูบาอาจารย์ ธรรมะนั้นไม่ใช่ของใครตายตัว แต่มีผู้ที่ได้นำมาให้เราทั้งหลายได้สัมผัส ได้ระลึกรู้ ได้เรียนรู้ ได้ศึกษานั่นคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาเอกของชาวโลก โดยเฉพาะชาวพุทธที่พระองค์ทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้โดยพระองค์เอง เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจ ถ้าเรามีพระพุทธเจ้าที่ทรงเห็นแก่ตัว ที่ไม่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวโลกต่อสัตว์โลกแล้ว เรา ศิษย์ตถาคต ได้นำธรรมของพระพุทธเจ้าสมณโคดมได้มาประพฤติปฏิบัติ น้อมนำเอามาใช้ดำเนินชีวิต บางท่านก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนสำเร็จวิปัสสนาธุระทฤษฎีและปฏิบัติแตกฉานก็บรรลุโมกขธรรมมีความสุข แล้วนำไปใช้ ในการประกอบสัมมาชีพก็พบความสุขความสำเร็จความเจริญ ถ้านำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ตรงกันข้าม กับบางท่านได้นำส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติแต่ไม่ได้นำแก่นก็ไม่เห็นสัจธรรมความจริงก็มีจำนวนมากเหมือนสิ่งของสิ่งเดียวตั้งอยู่ใจกลางโต๊ะทุกคนอาจจะมองเห็นคนละจุดคนละแง่คนละมุมเพราะอยู่มุมไหนก็มองเห็นมุมนั้นผิดไหมไม่ผิดหรอกถูกไหมก็ไม่ถูกทั้งหมดเหมือนคนตาบอดที่คำช้างคำหัว คำขาก็ว่าเหมือนเสา คำหางก็ว่าเหมือนเชือกโดนที่ตัวก็ว่าเหมือนฝาบ้านก็ตามพิจารณาตามกิเลสตามตัณหาที่สัมผัสได้รู้ได้และลึกได้ถ้าเราทำใจเป็นกลางถ้าเราทำใจเป็นธรรมถ้าเราทำใจยุติธรรมหรือเรียกว่าอุเบกขาธรรมเราจะมองสิ่งต่างๆที่มีบุคคล นอกเหนือจากจิตใจของเราที่เรารู้เท่าทันแล้ว เรายังสามารถรู้สภาวะความเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ด้วยใจที่เป็นธรรมว่าคนพูดนั้นอยู่ในภาวะใดพูดไปเพื่ออะไรด้วยท่านั้นท่านทั้งหลายเราจึงเห็นคนที่มีสภาวะเดียวที่เราเห็นอย่างเช่นเราเห็นช่วงเด็กที่อารมณ์ดีก็จะร้องหัวเราะเอิกอักเอิกอักให้ทานอะไรกินอะไรก็สนุกสนานแต่ช่วงที่เขาอารมณ์ไม่ดีเช่นเขาเจ็บป่วยไม่สบายเด็กก็จะร้องงอแงให้ทานอะไรก็ไม่ทานเอาแต่ร้องนั่นแสดงว่าเขาได้รับความทุกข์แต่เขาไม่สามารถพูดกับเราได้เพราะว่าเขายังเด็กมากเราก็ดูพฤติกรรมเอาพ่อแม่น่ะจะเป็นคนที่เข้าใจพฤติกรรมของลูก ดูแลลูกคือพูดง่ายๆเอาใจใส่ถ้าเราเอาใจใส่หรือตั้งใจหรือตั้งจิตหรือ ตั้ง สมาธิให้มั่นเนี่ย เราจะมองสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด้วยความจริงและได้พบสัจธรรมแบบนอกจากเราเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ เห็นอะไรลูกมันจะปวดจะร้องก็เชื่อของมันเราไม่สนใจใยดีอย่างนี้ก็ ไม่เกิดประโยชน์ ท่านทั้งหลาย ฉะนั้น ในพุทธศาสนาที่ธรรมะได้พูดเสมอว่า เรามาหาของวิเศษ ให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเราเถอะ พุทธศาสนามีคำสอนตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่อยสั้นเข้าก็เหลือทานศีลสมาธิ ทานศีลสมาธิย่อยสั้นเข้าเหลือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาย่อยสั้นเข้าเหลือความไม่ประมาท คือมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน มันมีสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วเป็นเมตตามหานิยมในพุทธศาสนา ที่ผู้ใดได้กระทำหรือได้ ทำเสน่ห์อย่างนี้แล้วไม่ต้องไปหาเสน่ห์ของขลังยาฟงยาแฝดอะไร เพราะคำว่าให้เนี่ยนะ ทานเนี่ย ยิ่งให้เนี่ย มันยิ่งได้ความรัก จากผู้อื่น การให้อมิตรทุกอย่างมีอานิสงส์ที่ไม่เหมือน ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือเวลากรรมชนิดนี้ให้ผล จะทำให้ผู้นั้นไม่ขัดสนในทรัพย์สมบัติ เรื่องทานนี้ก็เป็นเรื่องแปลกถ้าเราสังเกตดูยิ่งให้ยิ่งได้และเป็นอย่างนี้จริงๆด้วย ถึงแม้คนภายนอกจะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นเพียงเริ่มต้น ที่ต้องเสียของจึงมักไม่ชอบให้ทาน นั่นเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว แต่ถ้ามาพูดถึงอานิสงส์การให้ทานที่บอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นั้นได้อะไร ลองคิดดูอย่างแรกก็ได้ความสบายใจ ได้ความสุขใจ จิตที่คิดจะให้ สบายกว่าจิตที่คิดจะเอา จริงไหมล่ะท่านญาติโยม นอกจากนี้ก็ยังได้ความรัก ข้อนี้เห็นง่ายอย่างเช่นเรามีน้ำใจ ให้ของใครสักอย่างหนึ่ง คนนั้นเขาจะรักเราไหมแน่นอน ถึงแม้จะไม่รักแต่ก็ชอบนิดๆอันนี้แหละท่านทั้งหลายเขาเรียกเสน่ห์มหานิยม ทางพุทธศาสนา ใครที่ต้องการมีเสน่ห์ไม่ต้องไปหามัวหา เสีย ไปหาของให้ไม่เสียเวลาของศักดิ์สิทธิ์นางกวัก ที่พึ่งยาแฝด ไม่ต้องไปเสียเวลาหาของศักดิ์สิทธิ์นอกตัวหรอก เรามาสร้างเสน่ห์ให้เกิดขึ้นในตัวเราดีกว่า สร้างอย่างไรล่ะ ก็สร้างเสน่ห์โดยการฝึกฝนนิสัยให้รู้จักเสียสละ ให้เป็นคนมีน้ำใจ ให้รู้จัก ใช้วาจา ห้ามอ่อนโยนให้รู้จักวางตนเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าสรุปเป็นสุดง่ายๆก็คงสรุปได้ว่าโอบอ้อมอารีวจีเปี่ยมล้นสงเคราะห์ประชาชนวางตนพอดี นอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งลืมไม่ได้คือ จะต้องรู้จักอาราธนาหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งเข้ามาไว้ในตัว หลวงพ่อที่กล่าวขึ้นต้นนี้ที่กล่าวถึงนี้ตรงอื่นที่ท่านไม่ชอบอยู่นะโยม แต่ท่านชอบอยู่ที่บนใบหน้า ลองทายดูสิว่านั่นหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อยิ้มไง คำว่ารอยยิ้มขึ้นชื่อว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจเสมอ ใครเห็นใครก็รักทั้งนี้และทั้งนั้นก็ด้วยปาฏิหาริย์ หลวงพ่อยิ้มนั่นไง ข้อแรกได้ความสบายใจข้อต่อไปได้ความรักจากผู้อื่น ทีนี้ก็มาถึงข้อสำคัญได้ความบริสุทธิ์ทางจิต ดังที่กล่าวไว้แล้วในต้นว่าการให้ทานนั้น แท้ที่จริงเป็นเพียงอุบายเพื่อชำระ จิตใจให้มีความบริสุทธิ์เท่านั้น จิตที่ไม่มีความตระหนี่นั่นแหละทำให้เราบริจาคทานได้ ถ้ายังตนีอยู่ก็ให้ทานไม่ได้จิตที่คิดจะ ให้นี่แหละเราเรียกว่าจิตเศรษฐี ถ้าให้ไม่ได้เขาเรียกว่าจิตยังยากจนอยู่ เป็นธรรมดาอยู่อย่าง ที่เมื่อจิตไม่ประกอบด้วยมัจฉริยะคือความยังมีความตนีอยู่ มีการให้ทานอยู่เสมอเวลาตายไปจิตแบบนี้ย่อมประสบสุนทธิในตระกูลที่มั่นคงร่ำรวย ท่านทั้งหลาย ถ้าเรา รู้จักการให้ทานแล้วข้อนี้ก็สังเกตอย่างหนึ่งบางคนนี่รวยตั้งแต่เด็กเลยอันนั้นพอแดงว่าเขาทำบุญมาตั้งแต่ ปฐมวัย รวยไปถึงแก่ก็ไปทำไปถึงปฐมวัยแต่บางคนนี่ยากจนมากตอนปฐมวัยหรือตอนเด็ก แต่เป็นร่ำรวยเอาตอนแก่นั่นแสดงว่า เขาไปทำบุญ สมัยเมื่ออายุมากแล้วจึงร่ำรวยในภายหลัง ความร่ำรวยเกิดจากอำนาจแห่งทานบารมีนั้นเป็นความร่ำรวย ที่ได้มาแบบง่ายๆไม่ต้อง เหนื่อยยากอย่างนี้เรียกว่าเกิดด้วยอำนาจแห่งทานบารมีถึงบางท่านจะมีบุญบารมีมาน้อยแต่ต้องมีหัวใจเศรษฐีอยู่อย่างหนึ่งคือนั่นขยันหาทำมาหากินในทางสุจริตเรียกว่าทุกวิถีทางอุตสัมปทาเมื่อหาเงินมาได้ก็รู้จักเก็บเหียมรอมริบอรักขสัมปทารู้จักเลือกคบคนดีเพื่อนฝูงที่ซักพาไปในสลู่สร่าย ก็จงพยายามหลีกลี่หนีให้ห่างเรียกกัลยาณมิตา พยายามใช้จ่ายอย่างเท่าที่จำเป็น จริงๆสิ่งใดที่ไม่จำเป็นอย่าใช้จ่ายสมชีวิตาหรือจะพูดง่ายให้สั้นๆก็คือขยันหารักษาเงินไม่เพลินจ่ายได้เพื่อนดีนั่นแหละ ทางแห่งความเป็นเศรษฐีฉะนั้นถึงแม้จะในอดีตชาติเราอาจจะเคยสร้างกรรมทานบารมีมาน้อย ก็อย่าเพิ่งไปท้อถอยว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสร่ำรวยถ้าเราตั้งอยู่ในคุณธรรมทั้งสี่ประการ อยู่ในทิฏฐธรรมกะประโยชน์ได้ครบถ้วนแล้วก็เชื่อว่าในวันหนึ่งข้างหน้าก็คงสร้างฐานะให้เท่าเทียมผู้อื่นได้แต่อาจจะไม่สะดวกสบาย เหมือนผู้ที่เคยสะสมทานบารมีมามาก เมื่อเราได้พูด ถึงการทำบุญในขั้นการบริจาคทานแล้ว มีการสละปัจจัยสละแรงกายอย่างสม่ำเสมอแล้ว ก็ถือได้ว่าจิตใจถูกซักฟอก ให้ใสสะอาดไปแล้วขั้นหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการซักฟอกจิตใจ ให้ไร้ความตระหนี่ไร้ความเห็นแก่ตัว ทำให้รู้จักเสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมเพื่อประโยชน์สุขส่วนของผู้อื่นบ้าง แต่การทำบุญโดยการบริจาคทานนั้นมันก็ซักฟอก จิตใจได้เพียงแค่นี้ไม่สามารถทำให้จิตใจปราณีตได้มากกว่านี้ได้ฉะนั้นผู้ที่มีปัญญานอกจากจะทำบุญด้วยการบริจาคทานแล้วก็ควรจะทำบุญด้วยการรักษาศีลด้วย แต่ก่อนที่จะสร้างบุญด้วยการรักษาศีลเราควรจะรู้จักศีลเสียก่อนว่าศีลคืออะไร ศีลแปลว่าปกติของใครก็ปกติของมนุษย์เรานี่แหละ มนุษย์หมายถึงอะไรมนุษย์หมายถึงผู้ที่มีจิตใจสูง ฉะนั้นสรุปได้คือว่าศีลคือปกติของคนที่มีจิตใจสูงนั่นเอง ปกติของผู้ที่มีจิตใจสูงนั้นในขั้นต้นเขาต้องเว้นจากความชั่วกี่อย่าง ก็คงจะตอบได้ว่าในขั้นต้นผู้ที่มีจิตใจสูงทั่วๆไป จะต้องละเว้นจากความชั่ว5อย่างคือ 1. จะต้องไม่เบียดเบียนประทุษร้ายชีวิตอื่นสัตว์อื่น ให้ได้รับความลำบาก 2. ต้องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขายังไม่ได้ให้ 3. จะต้องเว้นจากการเป็นชู้คู่ครองคนอื่น 4. จะต้องเว้นจากการพูดโกหกหลอกลวง ให้ผู้อื่นเสียประโยชน์ซึ่งข้อนี้ต้องรวมไปถึงพูดเพ้อเจ้อคำหยาพูดจาส่อเสียดยุยงคนแตกแยกกัน ละเว้นจากการพูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียด 5. จะต้องละเว้นจากการเสกสิ่ง อันก่อให้เกิดความมึนเมาเสียสติทุกชนิด คนที่จะได้เชื่อว่าเป็นมนุษย์บริบูรณ์เต็มภาคภูมิ ต้องเป็นผู้ละเว้นจากความชั่ว5อย่างดังได้อย่างนี้โดยเด็ดขาดใครงดเว้นไม่ได้ครบถ้วน ก็ได้เชื่อว่าเขาผู้นั้น เป็นมนุษย์ ไม่เต็ม 100% แต่ถ้าใครงดเว้นได้ครบถ้วนก็ถือว่าผู้นั้นเป็นมนุษย์ 100% คนที่สมบูรณ์ด้วยศีลนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ก่อให้เกิดความร่มเย็นไม่ต้องแวกระวังผู้ที่จะ สร้างภัย ร้ายให้กับตนเองตรงกันข้ามถ้าเรางดเว้นความชั่วดังกล่าวไม่ครบความเป็นมนุษย์ของเราก็จะลดน้อยไปตามลำดับ ยิ่งถ้าไม่มีศีลเลยก็เท่ากับว่าหมดความเป็นมนุษย์ ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ในจิตใจเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วลองคิดดูเถิดท่านทั้งหลายว่าในสังคมหนุ่มมนุษย์ของเรา อะไรเกิดขึ้นแน่นอนความวุ่นวายสับสนละสัมละสาย ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน แผ่นดินจะโดน ความร้อนระอุกลายลุกเป็นแผ่นดินเพลิงไปในทันทีเมื่อ มันไม่มีความสงบไม่มีทางที่จะพบความสุขได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่อะไรนอกจากคนในสังคมของเราขาดศีลเป็นพนาอยู่ที่เองว่ายิ่งขาดศีลก็ยิ่งสิ้นความสุข ถ้ายิ่งมีศีลก็ยิ่งมีความสุข ฉะนั้นถ้าเราอยากให้สังคมที่เราอยู่ ร่มเย็นเป็นสุขก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันรักษาศีลการรักษาศีลนี้ นอกจากเป็นทางให้เกิดสันติสุขในชุมชนที่เราอยู่ ประเทศชาติยังบอกก่อให้เกิดบุญกุศล กับตัวเองอีกด้วยบางคนสงสัยว่าการรักษาศีลนั้นเป็นการสร้างบุญได้อย่างไร เราจะเข้าใจกระจ่างขึ้นว่าแท้ที่จริงศีลอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายหรืออยู่ที่วาจาหรืออยู่ที่ใจ อันนี้คือปัญหาที่น่าคิดพุทธองค์ตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวสีลังวาจามิ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า เจตนานั่นแหละเป็นตัวศีลเจตนาอยู่ที่ไหนล่ะทุกท่านแน่นอน เจตนาย่อมเกิดขึ้นที่ใจ ก่อนเป็นดับแรกหลังจากนั้นส่งผลให้ถึงกายและวาจาอันเป็นส่วนภายนอกหมายถึงใจมีเจตนา อย่างไรก็จะส่งผลให้กายและวาจาเกิดอาการอย่างที่ใจสร้างเจตนาขึ้นมา ถ้าใจมีศีลหมายถึงมีความปกติเป็นพื้น กายและวาจาก็ย่อมเป็นปกติเกิดเป็นศีลไปด้วย บางท่านก็ อธิบายว่าศีลหมายถึงความสำรวมกายวาจาดีไม่มีโทษนั้น อย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันแต่ถูก เพียงปลายศีลเท่านั้น ถ้าเราต้องการรักษาศีลให้บริสุทธิ์จริงๆแล้ว ต้องรักษาต้นศีลกล่าวคือใจเมื่อใจมีความเป็นปกติมีศีล โดยมีใจไม่คิดจะเบียดเบียนใครๆให้เดือดร้อนแล้ว บุญก็จะเพิ่มพูนขึ้นในจิตใจ สรุปอีกครั้งบุญของการรักษาศีลอยู่ที่เรามีจิต ไม่คิดเบียดเบียนอีกทั้งตั้งเจตนาละเว้นแต่ทำความชั่วผู้ชั่วทุกชนิด อันจะเป็นทางซักฟอกจิตใจให้สะอาด ปราศจากมลทินโดยลำดับ สำหรับคนนี้ขอยกเอาอานิสงส์ของศีลแต่ละข้อกล่าวเพื่อเป็นทาง เสริมสร้างศรัทธาความเชื่อปาสาทะ ความเลื่อมใสในการรักษาศีลยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามคัมภีร์ปริมัติโชติถาได้แสดงอานิสงส์แห่งการรักษาศีลแต่ละข้อไว้ดังนี้ 1. อานิสงส์ศีลข้อที่หนึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยความเมตตาเว้นจากการเบียดเบียนประทุษร้ายชีวิตอื่นสัตว์อื่นโดยเด็ดขาดย่อมจะได้รับอานิสงส์ดังนี้ 1. มีอายุยืน 2. เจ็บไข้เล็กน้อย 3. มีรูปสวย 4. บริบูรณ์ด้วยอวัยวะไม่พิการ 5. ไม่ตายด้วยความพยาบาทจองล้างจองผลาญแห่งผู้อื่น 6. ฆ่าสู่ศัตรูทำร้ายไม่ได้ ต่ออายุที่ถูกรัก การเข็นฆ่าทำลายชีวิตอื่นสัตว์อื่น มีผลเท่ากับบั่นทอนชีวิตของเราให้สั้นลง ยิ่งฆ่าเขาอายุเราก็ยิ่งสั้น แต่โดยตรงกันข้ามถ้าเรามีใจเปี่ยมด้วยกรุณา มีความ เอ็นดูชีวิตสัตว์ทุกประเภท ชอบช่วยเหลือให้สัตว์เหล่านั้นมี นั้นพ้นทุกข์พ้นอันตราย ก็เท่ากับเป็นการยื่นอายุหรือต่ออายุของเราให้ยื่นยาวต่อไปอีก ฉะนั้นบางท่านที่กำลังหวั่นวิตกเช่น เรากำลังมีเคราะห์ร้ายอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็ไม่ควรจะตระหนักตกใจไปควรตั้งสติให้ดี เพราะผลร้ายอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นมันไม่ใช่สิ่งอื่นมาบันดาล นอกจากบาปกรรมของเราที่จะบันดลบันดาลให้เป็นไป แต่ถึงข่าวผลแห่งบาปกรรมมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถึงข่าวจะเป็นมันก็ต้องเป็น ไม่มีผู้พิเศษองค์ใดจะไปห้ามได้ยกเว้นเสียแต่ว่า บาปกรรมนั้นมีกำลังไม่มาก แล้วอาศัยกรรมดีในปัจจุบันเป็นผล พลังต่อต้านก็อาจจะทำให้สิ่งร้ายกลายเป็นดี หรือหนักกลายเป็นเบาไปได้แต่โปรดอย่าลืมว่าไม่มีสิ่งใดช่วยเราได้นอกจากกรรมดีของเราเอง และไม่มีผู้ มีเศษที่ต่ออายุใดที่จะดีไปกว่าการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ให้พ้นทุกข์ พ้นอันตราย แต่ว่าการกระทำนั้นจะต้องทำด้วยจิตบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง ผลดีจึงจะส่งผลอย่างรุนแรงและรวดเร็ว และอีกสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ควรลืมก็คือ ถ้าเรารู้ว่ากำลังมีเคราะห์ร้ายก็จงทำใจให้ดีเพราะ ใจยิ่งดีมีความสงบใสสะอาดมากเท่าไหร่ มันเป็นพลังช่วยบันดาลทำให้สิ่งร้ายๆกลายเป็นดีในที่สุดจะจริงหรือไม่ท่านก็ลองทำแล้วสังเกตดู อานิสงส์ข้อที่สอง ผู้ใดมี ใจสุจริตเว้นจากการลักขโมย ของผู้อื่นย่อมได้อานิสงส์ดังนี้หนึ่งมีทรัพย์มาก สองไม่เคยไม่รู้ไม่ได้ยินคำว่าไม่มีสามสมบัติไม่กระจัดกระจายด้วย อัคคีภัยโจรภัย สี่หาโภคทรัพย์ได้ไม่สิ้นสุด ห้าโภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ก็ได้ หกโภคทรัพย์ที่ได้แล้วก็ยั่งยืน การไม่ลักไม่ขโมยทำให้สมบัติที่เราทำไว้ยั่งยืนไม่ต้องวิบัติไปภายหลังอานิสงส์ศีลข้อที่สามผู้ใดมีจิตใจสันโดษยินดีเฉพาะคู่ของตนไม่เป็นชู้กับคู่ครองของผู้อื่นย่อมได้อานิสงส์ดังนี้หนึ่งไม่เกิดเป็นกระเทยสอง ไม่พลัดพรากจากของที่ตนรัก อานิสงส์ข้อที่สี่นี้ เว้นจากการพูดโกหกยก ทำลายผู้อื่น ย่อมได้อานิสงส์ดังนี้หนึ่งปากเหมือนดอกบัวสองมีลิ้นปลายแดงเหมือนกลีบดอกบัวไม่เป็นคนติดอ่างไม่เป็นใบ้ สี่มีไรฟันอันเสมอชิดบริสุทธิ์ ขนงระหว่างคิ้วพอพูดถึงศีลข้อที่สี่ทำให้ นึกถึงมหาบุรุษผู้หนึ่งซึ่งเกิดด้วยอำนาจแห่งการรักษาศีลข้อนี้บริสุทธิ์ เราทุกท่านทั้งหลายคงจะเคยเห็นพุทธรูป ถ้ามองขึ้นไปตรงระหว่างพระขนงหรือระหว่างคิ้วจะเห็นนายช่างทำเป็น รูปอนุโลมอยู่ตรงกลางซึ่งนั่นเป็นลักษณะ ของพระมหาบุรุษ ประการหนึ่งซึ่งได้กล่าวไว้ในตำนานว่ามีลักษณะเป็นขนยาวบางอ่อนจิตปุยสำลีขึ้นที่กลางระหว่างคิ้วจะถามว่าด้วยกุศลกรรมอันใด จึงเป็นเหตุทำให้พระมหาบรมศาสดา มีลักษณะเช่นนี้ ก็ตอบได้ว่าเกิดจากการกรรมที่เคยเป็นมนุษย์แล้วเว้นจากการกล่าวความเท็จพูดแต่ความที่เป็นจริงดำรงสัตย์เที่ยงแท้ซื่อตรงไม่ลวงโลก เมื่อสะสมกรรมนี้บ่อยๆ จนมีกำลังแก่งกล้าก็จะส่งผลให้ มาได้ลักษณะเป็นมหาบุรุษข้อนี้คือมีขนยาวบางอ่อนเกิดขึ้นที่ตรงระหว่างคิ้ว ศีลข้อที่ห้าผู้ใดรักษาสติสัมปชัญญะด้วยการเว้นจากการดื่มของมึนเมาทุกชนิด ย่อมได้อานิสงส์ดังนี้หนึ่งไม่เป็นบ้าไม่เสียสติ สองมีปัญญามาก สามมีปัญญารุ่งเรืองในธรรม สี่มีแต่คนนับถือยำเกรง อดเหล้าได้นานไปก็รวยข้อศีลข้อนี้สนับสนุนอานิสงส์ที่ว่าสีเลนะโภคสัมปดา คนจะรวยได้ก็เพราะมีศีลรวยได้อย่างไร บางท่านอาจจะสงสัยถ้าเรา มานึกถึงศีลข้อนี้แล้วก็มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะการติดเหล้านั้นเป็นสาเหตุหนึ่งของความยากจน ที่มีบทกลอนที่กล่าวไว้ว่า สุราบุรีเป็นผีกินคนทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหล ทรัพย์สินชิบหายร่างกายเป็นภัยใครงดเสียได้สบายจริงเอ่ย คนติดเหล้านี้ไม่ใช่เงินทองจะหมดเปลืองไปเพราะเหล้าอย่างเดียวแต่ถ้าได้เมาแล้วมันก็ทำให้หมดเปลืองไปกับเรื่องอื่นๆด้วยทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอื่นอะไร นอกจากสุรามันพาไป และนอกจากนั้นโทษอื่นๆของสุราก็ยังมีอีกมาก ดังที่ท่านได้แสดงไว้ว่า อันสุราเมรัยไคเสพติด พาชีวิตมืดมนจนชิบหาย หนึ่ง ทรัพย์สินของตนนั้นวอดวาย สองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หกโง่เขลาเมาปัญญาหมดสิ้นเอ่ย ในเมื่อเรามองเห็นโทษแล้ว เราจะไม่ยอมเลิกเชียวหรือ คนที่ติดเหล้าและติดยาเลิกได้ก็มีจำนวนไม่ใช่น้อยทำไมเราจะเลิกไม่ได้ เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่มนุษย์จะทำไม่ได้ถ้าตั้งทำใจจริงๆ ช่วยกันร่วมแรงใจให้แก่งกล้า เปล่งวาจาอันเกิดไกลให้เลิกเหล้า ถ้าสตางค์หลงเหลือเผื่อลูกเรา เอาค่าเหล้าเป็นค่ารถไปโรงเรียนก่อนจบรายการต้องขออนุโมทนาท่านปัจชัยเรียวไพรัตน์ ที่เอื้อเฟื้อสวนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างและการเผยแผ่สัจธรรมจนถึงที่ท่านได้เสียสละในการมาสร้าง บุญกุศลบารมีแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จะทำงานสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชุมชนประชาชนพื้นที่สังคมประเทศชาติเพื่อความอยู่ดีมีสุข วันนี้จบรายการก็สวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ปวงสาธุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลนั้นข้ากระทำในการบันดลและได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นดีปิยทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกามิชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในประวัติโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิ มิสามสถานโดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้า ขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดาร ก็ดูจะกันเราได้ลูกกุศล ขายเรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญขายพี่ไม่รู้พันขอมูเทวัน นุกุลประกาศในสัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญ คิดคุณและโมทนามีคานพ่อโมทนาประสานเท่าวานบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ข้อจงรับประสัต นิราชจากเวรชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัน สมบูรณ์บุญพาดจรัญเจริญ
TPI Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แล้วปลอดโควิด ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย